อัซซูรี่ทำไมอิตาลีในยูโร สองพันยี่สิบสี่ จึงน่อมแนม ความรู้สึกเหมือนได้แชมป์ที่อิตาลี ฝากให้แฟนฟุตบอลในยูโร สองพันยี่สิบสี่ คงเหลือเพียงแค่การยิงในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจากคริสเตียนซักคานยี่ที่ทำให้พวกเขาหลุด สิบหก ทีม สุดท้าย แต่นั่นก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มากนัก เมื่อพวกเขาตกรอบไวเกินคาด เพราะเล่นแบบสู้ไม่ได้จนพ่ายสวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ต่อสอง ในรอบ สิบหก ทีม ซึ่งเป็นเกมที่ต่อให้ไม่ใช่แฟนอิตาลี ก็ต้องส่ายหัวให้กับฟอร์มการเล่นของพวกเขา ทำไมทีมนี้ถึงตกรอบแบบไม่ได้ลุ้น ทั้งที่ทั้งที่ภาพจำของแฟนๆ คือเมื่อถึงรอบน็อกเอาท์อิตาลีมักจะปล่อยทีเด็ดออกมาเสมอ เราพบคำตอบที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เรื่องนี้ถูกคาดการไว้ตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มแล้วด้วยซ้ำ มาดูกันว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความล้มเหลวที่เขาเดาได้ไม่ยากนี้ ภาพของโรแบร์โต มันชินีกอดกับจานลูก้าวิอัลลีในการฉลองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ที่สนามเวมบลีย์คือภาพที่ถูกจารึกไว้ในหัวใจแฟนบอลอิตาลีจนกระทั่งทุกวันนี้ อันดับแรกดาวดังไม่ค่อยเกิดขึ้น และนั่นหมายความว่าเมื่อยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาถึงต่อให้วันนี้วิอัลลีจะลาจากโลกใบนี้ไปแล้ว และมันชินีก็ลาออกจากตำแหน่งกุนซือทัพอัซซูรี่ไปรับเงินก้อนโตที่ซาอุดีอาระเบียแล้ว แต่ความคาดหวังยังคงอยู่เสมอในฐานะแชมป์เก่า โดยมีการสำรวจจาก Sky Italia ในช่วงก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มว่าแฟนบอลอิตาลีกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มั่นใจว่าพวกเขาจะไปถึงรอบรองชนะเลิศเป็นอย่างน้อย ตัดภาพกลับมาที่ความเป็นจริง การแบกศักดิ์ศรีแชมป์เก่าไม่ได้มีความหมายอะไร หากทีมชุดปัจจุบันนั้นคือความแตกต่างจาก สาม ปีที่แล้ว ที่พวกเขาหอบถ้วยแชมป์ยุโรปกลับบ้านอย่างสิ้นเชิง สาม ปีที่แล้วขุมกำลังของอิตาลีมีความพร้อมมากกว่าทีมนี้ในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเรื่องของคุณภาพของนักเตะ ประสบการณ์หรือแม้แต่เรื่องของสภาพจิตใจ เพราะสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมาในสนามได้บอกถึงสภาพของจิตใจ และยิ่งไปกว่านั้น ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม อิตาลี ชุดนี้เจอคำคาดเดาแง่ลบทักจากกูรูหลายคน หรือแม้กระทั่งยอดโค้ชอีกไม่น้อยที่ออกมาบอกว่า นี่คือทีมชุดที่ไม่มีทางจะไปถึงแชมป์ยุโรปได้ โดยแทบทุกคนเน้นย้ำเรื่องคุณภาพนักเตะที่แตกต่างจากที่แล้วอย่างสิ้นเชิง ผมไม่เห็นนักเตะระดับท็อปของทีมชาติอิตาลีชุดนี้ นอกเสียจากรายของจานลุยจิ ดอนนารุมมาในตำแหน่งผู้รักษาประตู ระดับท็อปของผมหมายถึงนักเตะอย่างอันเดรีย ปีโล ฟรานเชสโก ตอตติ อเลสซานโดร เดล ปิเอโร ความจริงคือเราต้องการเวลาอีกสักหน่อยเพื่อกลับไปอยู่จุดนั้นคาร์โล อันเชลอตติ กุนซือมาดมาเฟียแห่งเรอัลมาดริดว่าแบบนั้น ขณะที่นักเขียนของโกอย่างมาร์กดอยก็พูดคล้ายๆ โดยเขาเขียนบทวิเคราะห์ที่ชื่อว่าทำไมไม่มีใครทายว่าอิตาลีจะป้องกันแชมป์ยุโรป โดยเขาบอกว่าอิตาลีคือชาติที่เมื่อเข้าทัวร์นาเมนต์จะรวมกันเป็นหนึ่งได้เสมอ ทีมชุดนี้ก็เช่นกัน ไม่มีใครสักคนที่เป็นแกะดำทำให้แคมป์แตก แต่ก็ไม่มีใครมีออร่าที่โดดเด่นกว่าคนอื่นคนอื่น เลยแม้แต่คนเดียว อิตาลีชุดนี้ไม่มีนักเตะประเภทพลิกเกม แต่ก็ไม่มีใครเป็นสตาร์ตัวจริงที่จะนำทีมไปป้องกันแชมป์ได้เลย เขาว่าไว้แบบนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ตรงกับบทสัมภาษณ์ของลูชาโน สปาเลตติ อินชีทีเฮดโค้ชทีมชาติอิตาลีคนปัจจุบัน ที่บอกว่าเขาพยายามหานักเตะที่สร้างความแตกต่างในจังหวะเกมได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เจอคนที่ตามหาอยู่ดี วันนี้เราเปลี่ยนทีม หก ตำแหน่งเพื่อให้เหล่าผู้เล่นมีความสด แต่ความเร็วและจังหวะของเรายังเหมือนเดิม และมีบางคนยังไม่คุ้นเคยกับวิธีการเล่นสปัลเลตติ พูดถึงปัญหาของทีมที่ไร้นักเตะที่ให้ฝากความหวัง และไร้ที่พึ่งพิง ไม่มีสตาร์ ไม่มีวันได้แชมป์จริงหรือไม่ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้อคติ อิตาลี ตอนนี้ขาดแคลนนักเตะระดับสตาร์แบบชัดๆ ตามที่อันเชลอตติ และกูรูจากโกว่า โดยเฉพาะนักเตะเกมรุกที่หนนี้ไม่ได้มีนักเตะจากทีมหัวตารางระดับลุ้นแชมป์หรือได้เล่นในฟุตบอลสโมสรยุโรปเลย ไล่เรียงไปตั้งแต่กองหน้าอย่างมาเตโอ เรเตกี จากเจโนผู้เป็นออริอุนดี หรือนักเตะต่างชาติที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวอิตาลี ที่ก่อนหน้านี้ไม่นานนักยังเล่นในอาร์เจนตินากับโบคาจูเนียร์หรือแม้แต่จานลูก้า สคามักกาจากอาตาลันตา ก็เป็นนักเตะที่แม้กระทั่งลูชาโน สปัลลาเลตติ เคยออกมาติติงเรื่องความขี้เกียจในช่วงก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มมาแล้ว สคามักกา มีทุกอย่างที่กองหน้าที่ดีควรจะมี แต่เขาขี้เกียจนิดหน่อย เราหวังว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่แน่นอนว่าตอนนี้เรายังโอเคกับสิ่งที่เขาสามารถทำได้ สปัลเลตติ กล่าวในเดือนมีนาคม ซึ่งณตอนนั้นเขาตัดสคามักกาออกจากทีมไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม ก็ไม่มีใครดีกว่า สคามักกา จริงๆ ต่อให้เขาจะบอกว่าสคามักกาขี้เกียจและความจริงอาจจะเป็นแบบนั้น เพราะจากสิ่งที่เห็นในยูโร สองพันยี่สิบสี่ เขาที่เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งกลับขยับเคลื่อนที่น้อยมากเสียจนแทบไม่มีบทบาทเลยตลอด สี่ เกมที่ลงเล่น อย่างน้อยพฤติกรรมเขาก็ดีขึ้น ไม่เป็นตัวปัญหาของทีม แต่กลับกันสำหรับบทบาทกองหน้า เขาก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับกองหลังคู่แข่งเช่นกัน ไม่น่าเชื่อว่าเขายิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวตลอด สี่ เกม ไม่ใช่แค่ตำแหน่งกองหน้าเท่านั้น ก็เกมรุกอื่นๆ ยังมีปัญหาชัดเจน เฟเดริโก เคียซ่า ไม่ได้อยู่ในฟอร์มเดิมเมื่อ สาม ปีที่แล้ว แม้แต่กับยูเวนตุสก็หลุดไปเป็นตัวสำรองบ่อยครั้ง อีกทั้งเบอร์หนึ่งศูนย์อย่างเปเยกรินีจากโรม่าที่ผลงานกับต้นสังกัดอาจจะดูดีในระดับหนึ่ง แต่สำหรับเบอร์หนึ่งศูนย์ของอิตาลี เขาเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่สร้างความแตกต่างได้เลย ขณะที่กองหลังนั้นแม้ทุกคนจะรู้ว่าจอร์โจ คิเอลินีและเลโอนาร์โด โบนุชชีจะเลิกเล่นไปแล้ว แต่หากว่ากันตามตรง การจับคู่ของริคาร์โด คาลาฟิออรีและอเลสซานโดร บาสโตนีก็ทำผลงานได้โดดเด่น ในแบบที่แทบไม่มีอะไรให้ติ ในทุกๆเกมของพวกเขา ซึ่งถ้าจะบอกว่าอิตาลีชุดนี้ใครเด่น ก็น่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่นี้ และนายด่านอย่างดอนนารุมม่าเท่านั้นเออน่าเป็นห่วงจริงสำหรับบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งต่อไป ส่วนตำแหน่งอื่นๆ แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง จิ้มตรงไหน อาการออกตรงนั้น เรียกได้ว่ามีเรื่องให้ติมากกว่าชมแทบทั้งหมด แน่นอนว่าถ้าจะไล่เรียงเรื่องขุมกำลังคงต้องว่ากันอีกยาว แต่เอาคร่าวๆ แค่ในเกมรุก ตั้งแต่กองหน้ายันตัวริมเส้น เราก็พอจะได้เห็นภาพแล้วว่าการที่คุณมีเกมรุกที่ทั้งอ่อนประสบการณ์ มีคุณสมบัติที่ไม่ได้โดดเด่นในทางไหนสักทาง และมีใครสักคนที่คุณสามารถมองหาได้เวลาต้องการประตู ต่อให้คุณจะอยากทำฟุตบอลที่เล่นเกมรุกแค่ไหน ก็ยากที่จะออกมาได้ดังใจคิด ทุกคนรู้ดีว่าลูชาโน สปาเลตติเป็นกุนซือที่ชอบเล่นเกมรุกเป็นหลัก หากวัดจากผลงานสุดท้ายกับนาโปลี ที่กระฉูดรู้ชิ่ง ยิงประตูเป็นว่าเล่น แต่กับอิตาลี ชุดนี้ ภาพจำจากนาโปลีกลับโดนลบทิ้งไปอย่างง่ายดายชยะ ว่ากันว่าการจะเลือกใช้วิธีการเล่นที่เหมาะกับนักเตะมากที่สุด ก็มีข้อแม้สำคัญมากๆ ข้อหนึ่งที่ว่าคุณรู้จักนักเตะของคุณ หรือนักเตะที่คุณมีทั้งหมดดีแล้ว หรือยัง เมื่อกุนซือกับนักเตะยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็ยากที่สปัลเลตติ อาจจะได้คำชมเยอะจากการพา นาโปลีเป็นแชมป์กันโชเซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม แต่กับการเรียกนักเตะชุดนี้ เขาโดนสื่ออิตาลีจัดหนักตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ยังไม่เริ่ม หลายต่อหลายเรื่อง ทั้งการเรียกนิโคโล ฟาโจลีติดทีมชาติ ทั้งที่ทั้งที่เพิ่งพ้นโทษแบนเจ็ดเดือนจากข้อหาเล่นพนันฟุตบอลมาได้ไม่นาน ไม่ใช่แค่การเรียกนักเตะ แต่เมื่อลงสนามไปแล้วอิตาลีเป็นทีมที่ไปคนละทิศคนละทาง ดูสับสนไปหมด เรื่องพื้นฐานศูนย์งนที่สุดอย่างเรื่องของการต่อบอลนั้น อิตาลีชุดนี้ผ่านบอลสำเร็จแค่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในการเรียกนักเตะที่จะไม่สร้างความพอใจให้กับแฟนบอลเสมอเมื่อทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาถึง นี่คือสิ่งที่โค้ชทุกชาติล้วนต้องเจอ แต่เจอผลลัพธ์มันออกมาแบบนี้ สปาเลตติก็หนีเสียงวิจารณ์ไม่ออกเช่นกัน โดยหลังเกมจบ เขาให้สัมภาษณ์ขอโทษและรับผิดแต่เพียงผู้เดียว โดยในท่อนหนึ่งของบทสัมภาษณ์บอกว่า เขาไม่รู้จักลูกทีมมากพอ ซึ่งนั่นก็เป็นการยืนยันอ้อมๆว่าอิตาลีชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ มีข้อแตกต่างมากกว่าอิตาลีชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มากโข ผมไม่มีเวลาทำความรู้จักลูกทีมมากนัก หากคุณดูเหล่าเฮดโค้ชของเราก่อนหน้านี้ แทบทุกคนได้เวลาทดลองสิ่งต่างๆ ราว ยี่สิบ เกม ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ บางคนได้คุมถึง สามสิบ นัด ส่วนผมได้แค่ สิบ นัด ก่อนเริ่มฟุตบอลยูโรภายใต้ความกดดัน และหากได้ทำความรู้จักลูกทีมมากกว่านี้ มันคงช่วยเหลือเราได้ เราล้มเหลวเพราะการเลือกตัวของผม มันไม่มีทางเป็นความผิดของลูกทีม สิ่งสำคัญสำหรับอนาคตของอิตาลี คือการตัดสินใจที่แตกต่างออกไป สปัลเลตติว่าแบบนั้น กลับกันกับชุดปี สองพันยี่สิบ ทีมชุดนั้นเรื่องขุมกำลังอาจจะไม่ใช่ระดับโลกทุกตำแหน่ง ไม่มีนักเตะระดับตอตติเดลปิเอโรหรือปีโลแบบที่อันเชลอตติบอกแต่โรแบโต มันชินีเอาคำว่า เล่นเป็นทีมมากลบเรื่องสตาร์ได้อย่างสนิท เรียกได้ว่าเรื่องของสปิริตในทีมชุดนั้น ถือเป็นสิ่งที่พวกเขาร่วมกันสร้าง ไม่ว่าจะการทำงานกันมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม และการเข้าแคมป์ร่วมกันนานถึง ห้าสิบ วันก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่ม แม้อาจพูดได้ว่าผลพวงจากโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ยูโร สองพันยี่สิบ ต้องไปแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีส่วนไม่น้อย มันทำให้มันชินี่รู้จักนักเตะที่เขาเลือกมาเป็นอย่างดี แตกต่างกับสปาเลตติที่หยิบจับอะไรก็ดูผิดไปหมด เพราะตัวเองยังไม่สามารถรู้ตื้นลึกหนาบางของนักเตะทุกๆคนที่เรียกมา ผมเลือกกลุ่มนักเตะที่นอกจากจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังเป็นคนที่ยอดเยี่ยมด้วย ถ้าคุณได้คุณสมบัติทั้งสองอย่างนักเตะจะรู้หน้าที่กันเป็นอย่างดี นักเตะที่อายุมากจะช่วยสอนและแนะนำกับนักเตะดาวรุ่ง และนักเตะดาวรุ่งก็พร้อมจะรับฟังเพราะพวกเขารู้ว่าจะได้อะไรกลับมา ทีมชุดที่ผมเลือกมา เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานกว่า ห้าสิบ วัน และเวลาเหล่านั้นทำให้ผมกับพวกเขาทุกๆ คนเชื่อว่าด้วยทีมที่เรามี มันเป็นไปได้ที่เราจะกลายเป็นแชมป์ ผมคิดแบบนั้นตั้งแต่วันแรก พวกเรามาถึงแชมป์ไม่ใช่แค่เพราะพวกเราเป็นทีมที่ยิงจุดโทษเก่ง แต่พวกเรากลมกลืนกันด้วยมิตรภาพ และทุกคนร่วมกันสร้างช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตขึ้นมา มันชินี่ว่าแบบนั้น และมันค่อนข้างชัดเจนว่าความแข็งแกร่งทั้งสภาพจิตใจ สภาพร่างกาย รวมถึงการไว้ใจซึ่งกันและกันของอิตาลี ทั้งสองชุดมีความแตกต่างกันมากจริง ทีมชุด สองพันยี่สิบสี่ อาจจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ในเกมที่ตีเสมอ โครเอเชียในนาทีสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม แต่ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย วินัยในการเล่น ทัศนคติในการเป็นผู้ชนะ และการพร้อมรับมือกับความกดดัน ต้องปรากฏออกมาให้เห็นเสมอ เรื่องนี้ยืนยันได้จากการให้สัมภาษณ์หลังเกมของนิโก้วิลเลียม หลังเกมที่สเปนเอาชนะอิตาลี หนึ่งต่อศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งวิลเลียมบอกว่าสาเหตุที่เขาเผาแนวรับอิตาลีได้ เนื่องจากสภาพจิตใจของดิลอเรนโซกระเจิงจนเขาจะปรังสีความกลัวได้ และจากนั้นวิลเลียมก็จัดการทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย การดวลกันตัวต่อตัวเป็นเรื่องของจิตใจมาก ผมเห็นเลยว่าเขากลัว เขาเริ่มต้นจากขึ้นมารับสูง แล้วเปลี่ยนมารอรับต่ำ ซึ่งทำให้ผมได้เปรียบขึ้นวิลเลียมว่าแบบนั้น ซึ่งเรานึกภาพไม่ออกจริง ๆ ว่าถ้าย้อนกลับไปชุดยูโร สองพันยี่สิบ จะมีการสัมภาษณ์ถึงนักเตะอิตาลีแบบนี้หรือไม่ มันไม่เคยมีเกมไหนง่ายในทัวร์นาเมนต์แบบนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันชัดเจนว่าอิตาลีชุดนี้ไม่ดีพอจริง ๆ เพราะอีกหลายทีม แม้กระทั่งชาติเล็กๆ อย่างจอร์เจีย หรือแม้แต่สโลวีเนีย ไม่ต้องพูดถึงออสเตรียที่ดีกว่าเยอะ ทีมเหล่านี้ดูชัดเจนในเรื่องคาแรคเตอร์มากกว่าที่นักเตะอิตาลีแสดงออกมาเสียอีก พวกเขาไม่ดีพอตั้งแต่การถูกตั้งคาดหมาย และเมื่อทัวร์นาเมนต์มาถึง สิ่งที่จะทำให้ทีมทีมหนึ่งหักปากกาเซียน หรือลบคำสบประมาทได้ ก็ไม่สามารถแสดงออกมาให้เห็นเช่นกัน ดังนั้นการตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าไม่มีอะไรน่าพลิกโผ หากเราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามทุกๆ เกมที่อิตาลีแสดงออกมา พวกเขาไม่สามารถเป็นอิตาลี ทีมที่ถูกบอกว่าต่อให้กระท่อนกระแท่นแค่ไหนในรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่สามารถมองข้ามได้ในรอบน็อกเอาท์ทั้งหมดเป็นเพียงภาพจำในอดีต ที่ต้องวนกลับไปยังช่วงต้นของบทความนี้ ที่เราบอกว่าเมื่อคุณภาพไม่ดี ก็ยากที่จะได้ผลงานที่ดี และยิ่งเขาซึ่งสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ทีมสปิริตที่พุ่งพล่าน และการมัดใจรวมเป็นหนึ่ง ความมหัศจรรย์ หรือการเหนือความคาดหมายในแบบอิตาลี ที่เราคุ้นเคยก็ยากที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน